สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็จะให้ชมบรรยากาศยามค่ำคืน เวลาตี 3กว่าๆกับจันทร์ที่ลอยอยู่บนฟ้าพร้อมทั้งหมู่เมฆ ก็อย่าเพิ่งแปลกใจเนาะว่าเอ๊ะผมจะแว่นจะ มาไม้ไหนกันในวันนี้ <laughs> ก็วันนี้พอดี ช่วง กลางวันแล้วก็ช่วงหัวค่ำมาฝนมันตก นอนไปนอนมา รู้สึกตัวขึ้นมา มันก็นอนต่อไม่ได้ ก็เลยนึกถึงหน้างานที่อยู่ใน แปลงเนาะ ก็เลยเอาละในเมื่อไม่นอน เดี๋ยวก็จะ พามาทำงานเสียเลย วันนี้กับภารกิจการปลูกป่า ก็จะมาปลูกมันกลางคืนนี่แหละ <laughs> เนื่องจากว่า <laughs> ช่วงนี้ฝนมันตกมันจะตกช่วงบ่าย ในการทำงานมันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำในช่วงเช้าปลูกไปได้ พอช่วงบ่ายๆฝนมันก็ไล่ ก็เลยไม่ได้ทำต่อ งานมันก็ค่อนข้างที่จะล่าช้า วันนี้ก็เลย เอาละเดี๋ยวจะปลูกมันตอนกลางคืนนี่แหละ เรียกว่าช่วงไหนสะดวกเราก็จะปลูกช่วงนั้น อันนี้ก็ เป็นแนวเขตริมแดน ก็มาขึงสายวัดไว้ตั้งแต่เมื่อตอน บ่าย ฝนตกไล่ก็เลยไม่ได้ทำต่อ ตรงนี้กะว่าจะปลูกสัปปะรด เอาสัปปะรดไว้ ริมแดน แล้วก็วางจิตไว้ว่า ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือใครก็ตาม อยากจะทานสับปะรดก็สามารถ เก็บไปทานได้เลย แต่ว่าวันนี้คืนนี้จะไม่ได้ปลูกสับปะรดนะครับแต่ว่า จะมาปลูกยางนา ก็จะถัดจากแนวสับปะรดเข้ามา ตรงนี้ที่ มองเห็นหลักนี้ก็จะเป็นแนวที่ผมวางไว้ว่าจะปลูกยางนา ซึ่งก็ ปลูกห่างจากเขตแดนมาอยู่ที่ประมาณ2 เมตรเศษ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็น สวนยางพาราอันนั้นเขาก็ปลูกห่างแดนอยู่ที่2 เมตร ก็ถือว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของ ชุมชนแถบนี้ก็จะปลูกห่างแดนกันอยู่ที่2 เมตร ก็ผมก็จะเอา ตามนี้แหละ นอกจากในแนวบริเวณนี้ผมจะปลูกยางนาแล้วก็ ถัดเข้ามาด้านในอีก อันนี้ปลูกไปแล้ว เป็นการปลูกกระถินเทพา เพื่อจะใช้เป็นไม้หนีบ ไม้ยางนา เรียกว่า ใช้พื้นที่ให้ คุ้มเต็มที่ ซึ่งไม้กระถินเทพานี้ผมก็ใช้เมล็ดเอามาหยอด ก็กะว่าจะ เป็นไม้ตัดสางออก เมื่ออายุได้2 ปีขึ้นไปก็จะทำการ เลือกตัดสางออก แล้วก็จะปล่อยให้ยางนาที่อยู่ถัดเข้ามานี้เจริญเติบโตต่อไป
ทีนี้ก็มาถึงตรงหน้างานที่ผมจะทำการปลูกยางนาในคืนนี้ ในส่วนนี้นั้นผมก็ได้ทำการขึงเชือกมาร์กหลุมเอาไว้ตั้งแต่หลายวันก่อน เมื่อตะกี้นี้ก็มีการนำต้นกล้าพันธุ์ยางนาเอามาวาง ตามจุดที่มาร์กหลุมเอาไว้ ที่เหลือก็เป็นขั้นตอนของการลงมือปลูก และในการปลูก ยางนานั้น ก็ทำเหมือนกับการปลูกไม้ป่าชนิดอื่นๆ ซึ่งที่ผ่านมาในหลายๆคลิปที่ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของการปลูกไม้ป่านั้น ก็ได้นำเสนอวิธีปลูกอยู่เนาะ ก็จะทำกันแบบง่ายๆ คือขุดหลุมกันสดๆเลย จากนั้นก็ฉีกถุง ตัดรากที่ขดอยู่ตรงก้นถุง แล้วก็เอาต้นกล้าพันธุ์ลง จากนั้นก็เหยียบอัดดินให้มันแน่นๆ แค่นี้การปลูกต้นยางนามันก็สำเร็จเรียบร้อย
ก็คงจะได้เห็นแล้วเนาะ การทำงาน บางทีมันก็ มีอุปสรรคอยู่ ไม่ว่าจะเป็น เหตุปัจจัยที่มาจากภายนอกหรือว่าจากภายใน แต่ว่า ผมก็ไม่ยอมให้ เหตุปัจจัยเหล่านั้นมันมาปิดกั้นการทำงานของเรา กลางวันทำไม่ได้เราก็ทำกลางคืน ช่วงไหนว่างเราก็ทำช่วงนั้น ช่วงไหนมีภารกิจอื่น เราก็ไปทำภารกิจนั้น สำหรับคลิปนี้ก็เอามานำเสนอประมาณนี้เนาะเพื่อให้เห็นว่า รูปแบบหรือว่าวิธีในการทำงานของผมนั้น มันสามารถที่จะ ปรับ เปลี่ยนไปได้ตลอด แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการบันทึกไว้ว่า งานปลูกสร้างป่านั้น มันก็ มีทั้งความยากและก็ความง่าย มันคละเคล้ากันไปข้อสำคัญอยู่ที่ใจของเราคนที่จะปลูกสร้างป่านั้นมันมีความหนักแน่น แล้วก็มีความเข้มแข็ง ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกันก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ